ก็สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านครับ คลิปนี้ช่าง jai service จะมาแชร์วิธีการถอดแคมแต่งครับของเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัว สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ จะมีเทคนิคอย่างไรเดี๋ยว ตามไปรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้เราเตรียมที่ผมใช้นะใช้ตัวนี้นะ เหล็กหน้าตาลักษณะแบบนี้แล้วก็น็อตตัวผู้ตัวเมียเบอร์สิบสองแบบนี้นะครับ มันจะใช้การดูดออกครับ ผมจะทาบนี่เหล็กแบบไปในตัวฝาสูบแบบนี้แล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบสองเข้าไปน็อตเบอร์สิบสองต้องยาวหน่อยนะยาวประมาณ สี่ถึงห้า นิ้วนะครับครับอย่างนี้ครับอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะขันเร่งเกลียวตัวนี้โอ้อีกอย่างหนึ่งลืมบอกตำแหน่งตำแหน่งของแกนเราลิ้นนะครับตำแหน่งของแกนเราลิ้นต้องอยู่ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ยต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับสำคัญมากตัวนี้ถ้าเราใช้มือดึงบางคันก็ง่ายบางคันบางคันก็ยากครับแต่ว่าวิธีนี้น่าจะง่ายสุดครับดึงมาได้สักพักแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนิดนึงแปลงตำแหน่งนิดนึงครับอยู่ตำแหน่งนี้นะตรงกลางตำแหน่งตรงกลางครับเกือบหลุดแล้วเลย อันนี้มันเป็นแคมแคมแต่งครับ องศาแคมมันจะไม่เหมือน รถเดิมๆครับมันเลยต้อง พลิกหาตำแหน่ง ยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าตำแหน่งนี้ยังไม่ออก เราก็เลื่อนไปครับด้านบนครับ เปลี่ยนตำแหน่งไปด้านบนนี้ แล้วก็ดูดใหม่ครับ ถ้ามันถ้ามันตึงมืออย่าไปฝืนนะครับ ถ้าถ้าเราขันแล้วรู้สึกว่ามันตึงมืออย่าไปฝืนนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นตำแคมเดิมๆเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้นะ แคมเดิมๆมันจะง่ายกว่านี้แต่ตัวนี้เป็นแคมแต่งมาเลย ต้องหามุม ยากยากกว่าแคมเดิมครับนี่ครับเห็นไหมครับ การยกของของตัว แคมอ่ะมันมันไม่เหมือนของเดิมครับ เราเลยต้องบิดซ้ายบิดขวาหาตำแหน่งดึงออกมา เทคนิคก็คือถ้าเราดึงมาแล้วมันตึงเนี่ย ถ้ามาดึงเรามาแล้วมันตึงเนาะให้เราขยับตำแหน่ง ตำแหน่งตัวนี้หาเนี่ย เอาติ่งนี่เป็นหลัก มันจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ตรงกลาง ลงมาข้างล่าง ขึ้นไปข้างบนสามตำแหน่งนี้ครับ แต่เริ่มแรกเลยให้เริ่มจากตำแหน่งข้างล่าง เสร็จแล้วมาตรงกลาง เสร็จแล้วก็ตำแหน่งบนสุด เอาไปลองประยุกต์ใช้ทำตามดูได้นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอามาแชร์ ว่าอายุครับทำไมมันถึงถอดออกยากครับ นี่ครับ สังเกตดูดีนะ ลูกค้าก็เอากระเดื่องวาล์ว ไอเสียครับ มาใส่ทาง ไอดี เอา ไอ ดี ไปใส่ทางไอเสีย สังเกตจาก เดือยที่ยื่นออกมาจาก กระเดื่องวาล์วตัวนี้ครับเนี่ย นี่ครับตัวที่ผมกำลังโยกอยู่นะครับ ตาม ปกติ standard เนี่ยกระเดื่องวาล์วตัวนี้มันจะอยู่ ทางฝั่งไอเสียนะครับ นี่หน้าผมถึงดึงแคมออกมายากรู้สึกว่ายากผิดปกติ แบบนี้ก็มีครับแบบนี้ก็มีนะ